CAT cat แมว motherfucker BAT ค้างคาว motherfucker ANT ant มด motherfucker DOG dog หมา motherfucker
มากัน3คนครับซอยเหมือนกับนักเลงรู้ไหมล่ะแต่มีทรงนั่นก็เรื่องจริงด่ากูนักเหรอขัดใจนักเหรอมึงไม่ชอบกูให้กูก็ไม่ชอบตัวเอง
ลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึมลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึม
กูอยู่เหนือโลกรีบเอากูว่าโลก
ลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึมลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึม
มาคลายเส้นกูทีเพราะกูตัวตึง
ความบ้าของกูมากกว่าคอเลสเตอรอลกูมันของปลอมที่เหมือนกว่า original กูมันเน็ตไอดอลกูมันเป็นไวรัลไม่ต้องแปลกใจกูเพิ่งออกจาก hospital ทำกูเซ็งจริงสาวๆปัดขวาชอบเข้ามาทักทำกูเซ็งจริงมีแต่ยาไหลมีสับตะไคร้ทำกดกราดเองมาหนกูที่กูเหมือนเป็นแหล่งกำเนิดแสงกูไม่หวงแหนแล้วกูไม่แควนลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึมลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึม
กูอยู่เหนือโลกรีบเอากูว่าโลก
ลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึมลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึม
มาคลายเส้นกูทีเพราะกูตัวตึง
กูไม่มีสตางค์และไม่มีสติ
อีลีบ่นี่
หน้าบ้านกูมันกว้างช่วยเอาทัวร์มาลงทีอยากมีดราม่าโหนกระแสมาเชิญดิ
พูดนะ
หมอหมอหมอเอาสบู่ไปถูมีหมอหมอหมอเอาสบีไปถูหมูหมอหมอหมอขอพาราเซตามอลหมอหมอหมอผมขออยากลุกไปฉี่
ลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึมลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึม
กูอยู่เหนือโลกรีบเอากูว่าโลก
ลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึมลองมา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 โจ๊ะพรึมพรึม
มาคลายเส้นกูทีเพราะกูตัวตึง
ลอ
ใจหรือยังไม่เรีย หรือเพลียกับกระแสไวรัล
เศร้าเศร้าเศร้า ไม่ต้องตามมาทางไกลทางมันเลี้ยวมาทางตันพวกกูหลงฉันมึงได้กล้าบูลลี่ถมตุ๋ยเติมไฟใส่ปุ๋ยกูไม่ถือ กูมันห่วยกว่าที่มึงคิดมึงไม่ได้ครึ่งกูสักนิด จึงกูไปเลยสิพวกกูโลกจีด
เบาได้ไม่เบาเศร้าได้ไม่เศร้าเห่าได้กูเห่า เท่าได้ไม่เท่าเมาได้ไม่เมาเก่าได้กูเก่า
มึงจะถือมึงจะสามึงจะหมูมึงจะหมาถ้ามึงมีปัญหามึงก็หนักไปกูไม่ถือกูไม่สากูมันเบลอกูมันบ้ากูไม่มีค่าอะไร
พอใจหรือยังไม่ดี
กูเป็นคนบ้า
พอใจหรือยังไม่ดี
กูเป็นคนบ้า
พอใจหรือยังไม่ดี
กูเป็นค
หรือเพลียกับกระแสไวรัล
กูเป็นคนบ้า คนบ้า กูเป็นคนบ้า